ทุกคนคิดว่าคนตายแล้วไปไหน ไปที่ชอบที่ชอบ ไปเกิดใหม่ หรือไปตามหลอกหลอนคนที่ทำให้ตัวเองตาย เหมือนกับเรื่องอาถรรพ์ที่คนในตระกูล Smith & Wesson เจอ วันนี้กระซิบหลอนนอนเต็นท์มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกับคำสาป Smith & Wesson เงามืดของราชาแห่งอาวุธปืน Smith & Wesson เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักในฐานะผู้ผลิตอาวุธปืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอเมริกา ปืนของพวกเขาอยู่ในมือของทหาร ตำรวจ และนักล่าทั่วโลก แต่เบื้องหลังชื่อเสียงนั้นกลับมีเรื่องราวสุดสะพรึงที่ถูกปกปิดมานานหลายชั่วอายุคน เรื่องเล่านี้เกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลสมิธและเวสสัน ตำนานที่ว่ากันว่า ทุกคนที่มีสายเลือดของผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ จะต้องเผชิญกับความตายอันลึกลับ และบางครั้งก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ ย้อนกลับไปในปี 1852 ฮอเรซ สมิธ และแดเนียล บี เวสสัน ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทผลิตปืนที่กลายเป็นอาวุธคู่ใจของกองทัพอเมริกันและตำรวจทั่วโลก แต่ในขณะที่บริษัทกำลังรุ่งเรือง เหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับสมาชิกในตระกูลของเขา เรื่องราวมันเริ่มต้นจากโศกนาฏกรรมในครอบครัวของแดเนียล เวสสัน ในช่วงปี 1874 ลูกชายของเขา แฟรงคลิน เวสสัน ถูกพบเป็นศพในบ้านของตระกูล และถูกยิงด้วยปืนของ Smith & Wesson เอง แต่กลับไม่มีร่องรอยของการบุกรุกเข้ามา ไม่มีพยาน และไม่มีจดหมายลาตาย ทุกอย่างดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ แต่บางคนก็เชื่อว่าอาจเป็นฝีมือของบางสิ่งที่มองไม่เห็น นับตั้งแต่การเสียชีวิตของแฟรงคลิน สมาชิกตระกูลเวสสันและสมิธหลายคนเริ่มประสบเหตุร้ายที่อธิบายไม่ได้ วิลเลียม สมิธ หลานชายของฮอเรซ ถูกพบเสียชีวิตในป่าหลังบ้านของครอบครัว กระสุนที่พบนั้นมาจากปืนที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของ 22 ปีต่อมา เฮนรี่ เวสสัน วัย 32 ปี เสียชีวิตในอ่างน้ำ โดยมีรอยกระสุนที่ศีรษะ แต่ไม่มีปืนถูกพบในที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นผ่านมา 11 ปี หลานสาวของแดเนียล เวสสันอ้างว่า เธอเห็นร่างเงาของชายใส่หมวกสูง เดินอยู่ในบ้านตอนกลางคืน ไม่กี่เดือนต่อมา เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พนักงานในโรงงานเก่าของ Smith & Wesson ในสปริงฟิลด์ แมสซาชูเซตส์เล่าว่า มีเสียงปืนดังขึ้นในตอนกลางคืน แม้ว่าโรงงานจะว่างเปล่า บางคนที่ทำงานกะดึกเคยได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงเหมือนคนกระซิบว่า เลือดที่ไหลจากอาวุธจะไหลกลับไปหาผู้สร้าง มีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งที่ทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องจักรในโรงงานแห่งนี้ วันหนึ่ง เขาเห็นเงาดำสะท้อนอยู่บนกระจกของโรงงาน แม้ว่าในตอนนั้นเขาจะอยู่คนเดียว และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ประสบอุบัติเหตุ ถูกเครื่องจักรบดมือของเขาขาด และลาออกจากงานในทันที ปานต้องสาปของตระกูลเวสสัน ทายาทของตระกูลเวสสันคนหนึ่ง ชื่อว่าโทมัสเวสสัน ได้สร้างคฤหาสน์ในแมสซาชูเซตส์ แต่ไม่เคยมีใครอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นาน คนรับใช้ที่เข้ามาอยู่มักฝันเห็นชายในชุดทหารยืนจ้องมองจากปลายเตียง หน้าต่างของบ้านบางบานเปิดออกเองในคืนที่ฝนตก แขกที่มาเยี่ยมบ้านได้ยินเสียงเหมือนกระสุนปืนกระทบโลหะ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ สุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้าง และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีก แม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องเล่า แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ สมาชิกของตระกูล Smith & Wesson หลายคนเสียชีวิตอย่างน่าสงสัย และบางคนก็เชื่อว่านี่คือคำสาปที่ผูกติดอยู่กับอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้น ปัจจุบัน Smith & Wesson ยังคงเป็นบริษัทผลิตปืนที่ทรงอิทธิพล แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเบื้องหลังโลโก้ที่แข็งแกร่งนี้ ซ่อนปริศนาอาถรรพ์ที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เหตุการณ์สูญเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับลูกหลานในตระกูลนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำๆ หรือว่ามีบางสิ่งกำลังเอาคืนจากเงามืดของประวัติศาสตร์กันแน่ แล้วคุณล่ะคะคิดยังไง สามารถแชร์ความคิดเห็นใต้คลิปนี้ และนี่คือเรื่องราวของค่ำคืนนี้ค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆ แปลกๆ หรือเรื่องลี้ลับ อยากไปแชร์ให้พวกเราฟัง สามารถมาร่วมแชร์ประสบการณ์ได้ที่เพจกระซิบหลอนนอนเต็นท์ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ